จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่สองตอนที่ยี่สิบเอ็ดความเป็นไปได้ไหมพอสิ้นแสงก็เห็นลีสลอดที่ล่วงหล่นลงสู่พื้นในสภาพเละเทะการต่อสู้มาถึงจุดตัดสินแล้วแกรนคอสที่เฟสกับอารอนปล่อยซ้อนกันนั้นทะลวงผ่านค่าพลังที่เหนือกว่าลีสลอดและสร้างความเสียหายอย่างหนักหน่วงเพราะอย่างนั้นทำให้เหล่าผู้ตายที่โดนลีสลอดกักขังเอาไว้ค่อยๆถูกปลดปล่อยจนร่างกายกลับคืนสู่สภาพเดิมเหล่าผู้ตายที่อารอนทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้กลับคืนสู่ดินถ้าอย่างนั้นต้องรีบแล้วอารอนรีบไปหาครอบครัวเถอะครับเฟดบอกกับอารอนออกไปเช่นนั้นอารอนก็ตอบว่าอืมเฟดรีบเสนอแนะอารอนที่มีสีหน้าเกรงๆและเขาก็หันกลับไปยังด้านหลังที่ครอบครัวอยู่ที่นั่นมีภรรยาและลูกชายของอารอนนอนซ้อนทับกันอยู่บนพื้นการเสื่อมสลายเริ่มขึ้นแล้วโดยปลายเท้าเริ่มกลับคืนสู่ดินพออารอนเข้าไปใกล้ๆทั้งคู่พวกเขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นยังโดนควบคุมอยู่อย่างนั้นเหรอเฟสกุมดาบดำพร้อมกับเฝ้าระวังแต่มันดูต่างออกไปเพราะนี่เป็นดวงตาที่มีจิตวิญญาณสถิตอยู่ไม่เหมือนกับดวงตาของตุ๊กตาที่โดนบังคับให้มาโจมตีพวกเฟสคุณพ่อคุณคะขอโทษด้วยนะคะอารอนที่ได้ยินคำพูดนั้นของภรรยาและลูกได้ทิ้งดาบศักดิ์สิทธิ์และลงไปคุกเข่าข้างๆทั้งคู่พร้อมกับกุมมือที่เกือบจะสลายไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครอบครัวของอารอนตายไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอกรีดดาบดำจึงตอบข้อสงสัยของเฟสผ่าน skill อ่านใจว่าก็บอกไปแล้วนี่ว่าศพยังมีดวงวิญญาณหลงเหลืออยู่เอาเถอะอาจจะเป็นเวลาอันน้อยนิดก็ได้กรีดบอกเช่นนั้นเฟสก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงเวลานี้มันจะดีหรือเปล่าบางทีอาจจะทำให้แผลใจของอารอนบาดลึกขึ้นกว่าเดิมก็ได้แต่สำหรับอารอนแล้วนี่คงเป็นช่วงเวลาที่เขาปรารถนามาโดยตลอดเฟสเฝ้ามองอารอนและคุณนายพร้อมกับลูกชายขอโทษด้วยนะครับคุณพ่อที่ไม่สามารถปกป้องเมืองและปราสาทได้ผลสุดท้ายหลังจากที่โดนฆ่ายังโดนลิสลอดควบคุมและหันดาบเข้าใส่คุณพ่อลูกของอารอนกล่าวเช่นนั้นอารอนก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วข้าเองก็ต้องขอโทษด้วยน่าจะอยู่เคียงข้างให้มากกว่านี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆพออารอนกล่าวเช่นนั้นคุณนายก็เอามือมาวางซ้อนกับอารอนก่อนจะบอกว่าคุณไม่ผิดหรอกค่ะมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เพราะอย่างนั้นเลยมาช่วยพวกฉันไม่ใช่หรือคะดังนั้นต่อจากนี้ขอให้คุณเชื่อมั่นในเคนเซเพื่อพวกฉันด้วยนะคะคุณนายบอกเช่นนั้นลูกชายของอารอนก็กล่าวอีกว่าคุณพ่อพวกผมไม่เป็นไรแล้วพอลูกของอารอนกล่าวมาถึงตรงนั้นครอบครัวก็ค่อยๆสลายไปทีละน้อยแม้แต่มือที่กุมอยู่ก็ไม่สามารถกุมได้แล้วในตอนนี้เวลาไม่เหลือแล้วอารอนที่น้ำตาไหลมาเป็นสายยิ้มและตอบกลับครอบครัวของเขาไปว่าข้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ทุกคนไม่ต้องอับอายให้ดูข้าไม่เป็นไรแล้วคำตอบนั้นของอารอนทำให้คุณนายและลูกชายยิ้มอย่างดีใจ จากนั้นก็กลายเป็นก้อนดินจนหมดและล่วงลงสู่พื้นดินที่เหลืออยู่มีเพียงแค่ก้อนแสงเล็กๆสองก้อนมันลอยละล่องอยู่รอบๆตัวอารอนกรีดนั่นมันอะไรงั้นเหรอเฟดกล่าวถามกรีดก็บอกว่าดวงวิญญาณไงบางครั้งถ้ามีความมุ่งมั่นจะสามารถมองเห็นได้ทั้งคู่ให้ความสำคัญกับอารอนมากมายขนาดนั้นเลยยังไงล่ะพอกรีดกล่าวเช่นนั้นเฟดก็บอกว่าวาระสุดท้ายแห่งการจากที่สำคัญงั้นเหรอกรีดก็บอกว่าก็อย่างนั้นแหละแต่ว่านะกรีดกล่าวแค่นั้นรู้เลยว่ากรีดอยากจะพูดอะไรต่อให้เวลาผ่านไปสักพักแต่ skill ตะกะยังไม่เริ่มทำงานสักทีอย่างนี้แสดงว่าลีสลอดยังมีชีวิตอยู่เป็นพวกที่อึดดีจริงๆเลยนะเนี่ยพอหันกลับไปก็เห็นเจ้านั่นคลานอยู่บนพื้นเงียบๆและค่อยๆเข้ามาใกล้พวกเฟสไม่ยอมให้ไปเกะกะอารอนหรอกนะเฟสกล่าวเช่นนั้นเขาเปลี่ยนจากดาบดำเป็นธนูดำสร้างลูกธนูเวทขึ้นมาด้วยพลังเวทที่เหลือและเสริมธาตุดินเข้าไปเพื่อทำให้กลายเป็นลูกธนูเวทที่ทำให้กลายเป็นหินตำแหน่งที่เฟสเล็งไปก็คือระหว่างคิ้วของลีสลอดแกน่ะแข็งอยู่ตรงนั้นไปตลอดกาลซะเฟสกล่าวเช่นนั้นแล้วลูกธนูเวทที่ปล่อยออกไปก็ตรงเข้าเป้าที่เล็งเอาไว้อย่างแม่นยำทันใดนั้นลีสลอดก็เริ่มกลายเป็นหินโดยมีลูกธนูเป็นจุดศูนย์กลางไม่มีแม้แต่เวลาให้ส่งเสียงร้องออกมาพร้อมกันนั้นเฟดก็ได้ยินเสียงสังเคราะห์ที่แจ้งเตือนว่า skill ตะกะเริ่มทำงานบวกค่าพลังกายสามล้านหกแสนสี่หมื่นพลังโจมตีสองล้านห้าแสนหกหมื่นพลังเวทสี่ล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันจิตใจบวกสี่ล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันความว่องไวบวกสองล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเพิ่ม skill เวทมนต์ลวงตาเสริมพลังเวทขนาดใหญ่และเสริมจิตใจขนาดใหญ่เสียงสังเคราะห์แจ้งเตือนเช่นนั้นมันกลายเป็นรูปปั้นหินลิสลอที่หน้าตาน่ารังเกียจถ้าเอาสิ่งนี้ออกวางขายคงไม่มีใครอยากจะซื้ออะไรที่ต้องคำสาปอย่างนี้หรอกช่างเป็นศัตรูที่แย่จนถึงท้ายที่สุดจริงๆและความปลาบปลื้มของ skill ตะกะที่ถาโถมเข้ามาเป็นเรื่องปกติจากการกำจัด monster มงกุฎก็มาถึงเฟสบิดไปมาเพื่อค้ำจุนร่างกายวิญญาณของลิสลอดนั้นอร่อยมากจนเทียบกับ monster มงกุฎที่เคยจัดการก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยเฟดกำกรีดที่กลายสภาพจากธนูดำกลับมาเป็นดาบดำและพยายามเพ่งจิตใจอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้สติหลุดลอยไปหลังจากนั้นสักพักคลื่นแห่งความปลาบปลื้มก็จบลงเฟดไม่โดน skill ตะกะกลืนกินและผ่านพ้นมันไปได้ดูเหมือนผลของการฝึกฝนต้านทาน skill ตะกะจะมีประโยชน์ถึงจะมีความมั่นใจเพิ่มเล็กน้อยแต่ยังห่างไกลกับคำว่าสมบูรณ์แบบเพราะฝืนอดทนมันทำให้มีน้ำตาเลือดไหลออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างของเฟดเฟดใช้ดาบดำต่างกระจกเพื่อเช็ดเลือดที่ติดอยู่ตรงใบหน้าและตรวจสอบสีของดวงตา อืม ก่อนหน้านี้ ดวงตาข้างหนึ่งจะเป็นสีแดง แต่ตอนนี้มันกลับมาเป็นสีดำทั้งคู่แล้ว ความอดอยากของ skill ตะกะจบลงแล้วสินะ เฟดรู้สึกโล่งใจไปเปาะหนึ่ง พร้อมกับหันไปดูทางอารอน ก็เห็นว่าดวงวิญญาณที่ลอยรอบๆเขาค่อยๆจางหายไป และเห็นอารอนที่ยังอาลัยอาวรณ์อยู่ ไปรอก่อนได้เลย ถ้าข้าทำเรื่องที่สมควรทำเสร็จแล้ว จะตามทางนั้นไปเอง อารอนกล่าว ดวงวิญญาณทั้งสองหายไปท่ามกลางความมืดราวกับโล่งใจที่ได้ยินคำพูดนั้นของอารอน คนที่เหลืออยู่ในปราสาทนี้มีแค่เฟดกับอารอนเท่านั้น มีแต่ความเงียบสงัดราวกับว่าการต้องการสู้ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องโกหกเลย อารอนจ้องมองเฟดและเอ่ยด้วยสีหน้าที่ลำบากใจว่าขอโทษด้วยนะ แต่ขอให้ช่วยอีกสักนิดได้ไหม เฟดจึงถามว่าคิดจะทำอะไรงั้นเหรอครับ อารอนก็บอกว่าเก็บกวาดครั้งใหญ่ไง จัดการลังที่อยู่ในเมืองนี้ให้สิ้นซาก เพราะสัญญาไว้แล้ว เลยอยากจะแก้ไขอีกครั้ง อารอนกล่าวเช่นนั้น เขาตั้งใจจะฟื้นฟูเมืองแห่งนี้ ซึ่งการเริ่มทำสิ่งนั้นก็ต้องจัดการ monster ที่มาเกะกะขวางทางเสียก่อน อย่างนี้ต้องโต้รุ่งหรือเปล่าเนี่ย ไม่สิ ถ้าดูจากสัดส่วนของเมือง น่าจะต้องใช้เวลาอีกวันหนึ่งเลยก็ได้ แต่ทำก็ทำ เพราะเป็นการขอร้องของอาจารย์ ไม่มีเหตุผลที่ลูกศิษย์อย่างเฟยจะปฏิเสธสักน้อย จัดการเลยครับ ยังต่อสู้ไม่พอด้วย โฮโหพูดได้ดีนี่นะ ถ้าหากงั้น ฝากนำด้วยนะ ได้เลยครับ อารอนมีแผลตรงสีข้าง อย่าฝืนก็แล้วกันครับ <laughs> แค่นี้มันแผลถลอกนะ อารอนตอบกลับเฟดเช่นนั้น เป็นคุณปู่ที่อึดจริงๆ เท่าที่เฟดรู้ ในโลกนี้ไม่มีเวทมนต์ที่ใช้รักษาบาดแผลได้ ดังนั้นอย่าฝืนจะดีกว่า อารอนในตอนนี้พูดไปก็คงไม่ฟังหรอก เฟดที่มี skill ฟื้นฟูอัตโนมัติคงต้องพยายามซะแล้วสิ ดังนั้นพักสักหน่อยแล้วค่อยไปกวาดล้างครั้งใหญ่กันเถอะ เฟดกล่าวเช่นนั้น แต่อารอนกลับบอกว่าไม่ ไปเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ช่างอึดจริงๆเลย ที่บอกว่าเป็นไม้ใกล้ฝั่งเนี่ยต้องเป็นเรื่องโกหกแน่ๆ ในระหว่างที่คิดอย่างนั้นจู่ๆอารอนก็ส่งเสียงขึ้นมา เฟดจึงถามว่าเป็นอะไรไปงั้นเหรอครับ อารอนก็บอกว่า <laughs> มีเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย ช่างน่าประหลาดใจมาก อารอนกล่าว อารอนหัวเราะออกมาและเขาก็พูดกับเฟดที่ทำอะไรไม่ถูก เพราะไม่รู้เหตุผล ก่อนที่อารอนจะบอกว่า ดูเหมือนข้ายังเติบโตได้มากกว่านี้อีก เลเวลเพิ่มขึ้นจนทะลวงขีดจำกัดนะ เอ๊ะเอ๊ะจริงงั้นเหรอครับ หมายความว่ายังอยู่ระหว่างเติบโต อารอนตอบกลับเช่นนั้น พออายุมากขึ้น สังขารก็เริ่มโรยลา ไม่ว่าจะปราบ monster ไปเท่าไรเลเวลก็ไม่เพิ่มขึ้น หรือไม่ก็ขีดจำกัดของเลเวลนั้นจะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลตั้งแต่ตอนเกิดมา และจะไม่สามารถเพิ่มเลเวลไปมากกว่านั้นได้ แต่การที่สามารถก้าวข้ามสิ่งนั้นและเพิ่มเลเวลได้ จะเรียกว่าทะลวงขีดจำกัด จากการอธิบายของอารอนในกรณีที่เกิดปรากฏการณ์นี้ ดูเหมือนจะทำให้เลเวลปัจจุบันขยายมากกว่าเดิมถึง สิบ เท่า ตามตำนานมีนักรบอยู่น้อยคนที่จะทะลวงขีดจำกัดได้เพราะตัวอย่างมีให้เห็นอยู่น้อยนิด อารอนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเกิดขึ้นกับตัวเองได้ถ้าจะให้พูดแล้วล่ะก็อาจจะเพราะต่อสู้ร่วมกับเฟดก็ได้มีความเป็นไปได้ที่อะไรสักอย่างที่เธอมีอยู่จะชักพามันมาอารอนบอกเช่นนั้นเฟดจึงถามว่ามันคืออะไรงั้นล่ะครับแต่ถึงจะบอกอย่างนั้นที่คิดออกก็มีแค่ skill ตะกะเท่านั้นที่เฟดมีอาจจะเพราะมีสิ่งนั้นเป็นต้นเหตุทำให้ส่งผลกระทบกับอารอนที่ร่วมต่อสู้กันจนทำให้เกิดการทะลวงขีดจำกัดก็เป็นได้เพราะว่าเฟดไม่เคยต่อสู้ร่วมกับคนอื่นนอกจากอารอนทำให้ไม่มีหลักฐานอะไรรองรับมันด้วยกรีดพูดผ่าน skill อ่านใจกับเฟดที่เป็นอย่างนั้นว่าในกรณีนี้อาจจะเป็นผลกระทบบางอย่างจากการต่อสู้ร่วมกับผู้ที่มี skill ซึ่งทำลายเหตุผลของพระเจ้าก็ได้ไม่ใช่ว่าจะเป็นเขาหรือว่าใครคนอื่นก็ได้แต่ต้องเป็นผู้ที่ถูกยอมรับโดยผู้ที่มี skill มหาบาปเท่านั้นซึ่งอาจจะส่งผลดีและผลเสียก็ได้ส่วนใหญ่จะออกมาในรูปแบบของการทะลวงขีดจำกัดของเลเวลนะนะกรีดกล่าวเช่นนั้นเฟดจึงบอกว่าเรื่องอย่างนี้ก็รีบบอกกันหน่อยเซกรีดจึงกล่าวว่าก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนี้ตามตำนานผู้ที่ทะลวงขีดจำกัดอาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างกับผู้ที่มี skill มหาบาปก็ได้กรีดกล่าวเช่นนั้นพอเฟดกับกรีดคุยซุบซิบกันอารอนก็ดีใจอย่างไร้เดียงสาต่อการทะลวงขีดจำกัดว่าเฟดเอ๋ยพูดอะไรอยู่คนเดียวเหรอเอาละเริ่มกันเลยไปกำจัด skeleton ออกจากเมืองกันไหนไหนเลเวลก็ up แล้วด้วยสิมุ่งมั่นดีนะครับเนี่ยอายุปูนนี้แล้วยังมีเรื่องสนุกเพิ่มขึ้นไงถ้างั้นก็ไปกันเถอะพออารอนกล่าวเช่นนั้นเฟดก็รีบหลอนไล่ตามอารอนที่กระโดดออกนอกปราสาทไปก่อนจะพูดปัญหาที่ค้างคาใจออกมาอารอนขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมครับอะไรงั้นเหรอถ้าล่า skeleton แล้วกลับหมู่บ้านช้าไม่จะโกรธเอานะครับอย่างนี้นี่เองถ้างั้นเอาอย่างนี้ละกันต้องเพิ่มรางวัลที่ปกป้องหมู่บ้านจากห้าสิบเหรียญทองเป็นหนึ่งร้อยเหรียญทองไงเด็กคนนั้นแพ้เงินด้วยนี่เท่านี้น่าจะพอใจอย่างแน่นอนอารอนบอกกับเฟดเช่นนั้นสมกับที่เป็นอารอนแค่พูดคุยด้วยนิดหน่อยก็เข้าใจเลยว่าจุดอ่อนของไมค์คือเงินถ้าหากหนึ่งร้อยเหรียญทองแล้วล่ะก็ภาพของไมค์ที่ได้รับเงินแล้วดีใจจนแก้มปริและให้อภัยที่กลับมาช้าก็ลอยมาแต่ไกลเลยถ้างั้นก็สู้เท่าที่อยากไปเลยเฟดอยากแสดงค่าพลังที่ได้มาจากลิสลอดแล้วจะวิ่งแซงอารอนที่อยู่ข้างหน้าให้ดูผมต้องเป็นคนนำไม่ใช่เหรอครับอยากจะให้คนแก่ได้พึ่งพาคนหนุ่มบ้างไงครับนั่นสินะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกอยากอาละวาดอย่างที่ไม่ได้ทำมานานด้วยสิถ้าอย่างนั้นมาแข่งกันเถอะว่าแล้วเฟดกับอารอนก็แย่งกันล่า monster ถ้าแบ่งอย่างนี้ก็น่าจะจัดการได้เร็วกว่าที่กำหนดเอาไว้ได้เวลาช่วงชิงเมืองที่ถูกความตายครอบงำกลับมาแล้วตอนที่ ยี่สิบส อง ความเคารพที่ได้กลับมา อีกเพียงแค่นิดเดียว เมืองเฮาเซนก็จะไม่มี monster เหลืออยู่แล้ว skeleton ที่อยู่ทางด้านทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศเหนือถูกกวาดล้างจนหมด เหลืออยู่แค่เขตทิศตะวันตกเท่านั้น ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการต่อสู้ เฟดกับอารอนกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ก็จัดการล่า skeleton เกินกว่า หนึ่งพัน ตัวแล้วทำให้ความเกลียดชังจำนวนมหาศาลถูกสะสมเอาไว้ ยังไม่เคยล่า monster ต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักอย่างนี้มาก่อนเลยสำหรับเฟดแล้ว ถือว่าเป็นเขตแดนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน อารอน พวกฝูง skeleton นี้มาหาพวกเราเหมือนกับมดที่ต้องการน้ำตาลเลยนะ เฟดกล่าวออกมาเช่นนั้น อารอนก็บอกว่าแน่อยู่แล้ว ถ้าเป็นตามปกติการล่าต่อเนื่องอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมาก แต่ว่าถ้ามีเธออยู่ด้วยก็ไม่มีปัญหา อารอนพูดเช่นนั้นพร้อมกับใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่แฝงด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ ฟัน skeleton knight ที่กระโจนเข้ามาหาพร้อมกันห้าตัว อืม ถ้าไม่มีเฟดก็คงไม่เป็นไรหรอก ถึงจะสู้อย่างนี้นานๆครั้งก็เถอะนะ เฟดคิดแบบนั้น แข็งแรงดีจริงๆเลยนะ ตั้งแต่ที่พวกเฟดจัดการลีสลอดก็ต่อสู้ต่อเนื่องโดยไม่นอนไม่หลับ มาเป็นเวลา สิบห้า ชั่วโมง ไม่สิ ดูจากตำแหน่งของดวงอาทิตย์น่าจะเกือบเย็น คงจะราวๆ สิบแปด ชั่วโมงแล้วหรือเปล่านะ ล่า skeleton จนการรับรู้เรื่องเวลาเริ่มเพี้ยน บางทีถ้านอนไปทั้งอย่างนี้อาจจะเห็น skeleton โผล่มาในฝันก็ได้ แล้วกรูเม่ skill ตะกะอาจจะดิ้นพล่านจนอยากจะบอกว่าพอได้แล้วเป็นแน่ เฟส ถ้าจัดการ skeleton ที่อยู่ข้างหน้านี้แล้ว ก็น่าจะจบสักทีไหวหรือเปล่า อารอนกล่าวถามเฟดเช่นนั้น เฟดจึงบอกว่าแน่นอนครับ เขาเปลี่ยนจากดาบดำเป็นธนูดำอย่างรวดเร็ว พร้อมกับหลบลูกธนูที่พุ่งมาราวกับห่าฝน จากนั้นก็ยิงออกไปพร้อม แน่นอนว่านั่นเป็นลูกธนูเวทที่ทำให้กลายเป็นหิน ตัวเฟดรู้สึกได้เลยว่าการใช้ธนูก้าวหน้ากว่าก่อนหน้านี้มาก เพราะมีพื้นฐานการต่อสู้ที่ได้อารอนสอนมาทำให้พลังขั้นต่ำของเฟดสูงขึ้นการมีคนนำต่อสู้ให้ดูเป็นตัวอย่าง แค่เห็นอย่างเดียวก็ใช้อ้างอิงได้แล้ว นี่อาจจะเป็นการร่ำเรียนจากการดูหรือเปล่านะ ไว้ว่างๆลองฝึกฝนเลียนแบบการเคลื่อนไหวของอารอนดูดีกว่า เฟดเอี้ยวตัวหลบลูกธนูที่พุ่งมาราวกับห่าฝน ในระหว่างที่กระโดดและปล่อยลูกธนูเวทตอนที่อยู่กลางอากาศ ถึงจะเล็งแค่นิดน้อย แต่ลูกธนูเวทที่เข้าเป้าแน่นอนก็ปรับเปลี่ยนเส้นทาง และเข้ากลางกระหม่อมของ skeleton archer จากนั้นเสียงสังเคราะห์ก็แจ้งว่า skill ตะกะเริ่มทำงาน บวกค่าพลัง พลังกายบวก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ พลังโจมตีบวก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พลังเวทบวก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ จิตใจบวก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ความว่องไวบวก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โอ้ใช้ได้นะเนี่ย เฟดรู้สึกถึงการตอบสนอง ในระหว่างที่ฟังเสียงสังเคราะห์ วิธีการต่อสู้ที่หลบพร้อมกับโจมตี จนถึงตอนนี้เฟดแยกระหว่างการโจมตีกับการหลบเป็นอย่างๆไป ไม่นึกเลยว่าจะทำอย่างนี้ได้ด้วย เป็นการค้นพบเพราะได้ต่อสู้ร่วมกับอารอน นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ต้องจดจำวิธีการต่อสู้ของอารอนให้ติดตา ทำยังไงถึงโจมตีได้อย่างไร้ความสูญเปล่า และจะต่อสู้โดยสนใจศัตรูในระยะระดับไหน เฟดต่อสู้ในแบบของตนไป พร้อมกับตั้งใจขโมยวิชาการต่อสู้มาจากอารอนเท่าที่จะทำได้ หลังจากนี้เมื่อแยกกับอารอน เฟดต้องต่อสู้แบบพึ่งตัวเองไปเรื่อยๆ กรีดที่อยู่ในมือเป็นแค่อาวุธ ไม่สามารถสอนวิชาการต่อสู้ให้กับเฟดได้ ส่วนไมมีนิสัยอย่างนั้น คงไม่สอนอะไรเกี่ยวกับนักรบให้เฟดหรอก บางทีสำหรับเฟดอารอนอาจจะเป็นอาจารย์คนแรกและคนสุดท้าย จัดการ Skeleton Archer หมดแล้วครับ ที่เหลือก็แค่จัดการ Skeleton Knight ทุกอย่างก็จะจบลงสักที เฟดกล่าวเช่นนั้น อารอนก็บอกว่า นั่นสินะ ขอบใจมากเลย ที่มาอยู่ด้วยกันนานสักขนาดนี้ อารอนชำเลืองมองและยิ้มให้กับเฟดจากนั้นก็ปล่อยอาร์ตแกรนครอสที่สะสมอยู่ในดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมา เอาละ จบสักที อารอนตะโกนออกมาเช่นนั้น Skeleton Knight โดนพื้นที่มีแสงศักดิ์สิทธิ์จนแหลกละเอียด และพวก Skeleton Knight ก็โดนชำระล้างจากพลังเวทที่ใส่เข้าไป ผิวดินบริเวณใกล้เคียงส่องประกาย และพอแสงสว่างดับลง เมืองก็กลับคืนสู่ความเงียบสงัดที่ไร้เสียง แสงที่เหลืออยู่มีเพียงแค่ทะเลแห่งแสงดาวที่ส่องประกาย อยู่บนท้องฟ้าเท่านั้น กลายเป็นท้องฟ้าที่สดชื่นสักทีนะ เพราะข้าจึงทำให้ออกเดินทางสายอย่างนี้ ต้องขอโทษด้วยนะ ไม่หรอกครับ ผมตั้งหากที่ได้เรียนรู้ ต้องขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ข้าไม่ได้สอนอะไรมากมายสักน้อย แล้วถ้าเป็นเฟสก็ไม่มีความจำเป็นต้องให้ข้าสอนด้วยซ้ำไป เอ๊ะ เร็วเกินไปที่จะคิดแบบนั้นนะครับ เฟสตอบกลับอารอนไปเช่นนั้น อารอนตักเตือนเฟสที่ประหลาดใจว่า สุดท้าย วิชาดาบไม่ว่าจะฝึกฝนการวางท่าสักเท่าไหร่ก็ไม่มีความหมาย ประเด็นสำคัญก็คือเธอรับสิ่งนั้นแล้ว จะกลั่นกรองมันออกมาอย่างไรต่างหากล่ะ เฟสเองก็รับพื้นฐานวิชาดาบที่ข้าสอนได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้ และเอาไปปรับใช้เป็นของตัวเองได้แล้ว เฟสจึงบอกว่า ผมยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับ เพิ่งจะเห็นว่าวิชาการต่อสู้เป็นเช่นไรเองนะครับ เฟสตอบกลับอารอนเช่นนั้น ไม่นึกเลยว่าเคนเซจะพูดอะไรอย่างนี้ จะว่ายังไงดีล่ะ ความรู้สึกเหมือนกับจู่ๆก็โดนทิ้งเลย เขาเอามือซ้ายวางบนศีรษะของเฟสพร้อมกับมองด้วยสายตาที่อ่อนโยน ก่อนจะบอกว่า ไม่หรอก มันเพียงพอแล้ว อาวุธนั้นสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นอย่างอื่นนอกจากดาบนี้ได้ ถ้าหากฝึกแต่วิชาดาบที่ข้าสอนไป จะทำให้รูปร่างที่ควรเป็นของเธอบิดเบี้ยวไป เลยอยากจะหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นก็จงกวัดแกว่งอย่างที่คิดอย่างนั้นแหละดีแล้วข้าเชื่อมั่นในปลายทางของรูปแบบการต่อสู้ของเธอนะ อารอนกล่าวเช่นนั้น เป็นอย่างนี้นี่เอง นั่นสินะ รูปร่างของกรีดในตอนนี้มีสามอย่างก็คือดาบมือเดียว ธนูเวท และเขียวยักษ์ แต่ว่าต่อจากนี้ไปน่าจะปลดรูปแบบเพิ่มได้อีก ถึงอย่างนั้นกลับใช้อาวุธเพียงแค่อย่างเดียวเนี่ย มันก็ผิดอยู่ รูปร่างที่เฟดควรตั้งเป้าไว้ก็คือ การทำให้ทุกรูปแบบของอาวุธนี้รวมเป็นหนึ่ง อย่างนั้นเหรอครับ ใช่แล้วละสิ่งนั้นข้าไม่สามารถสอนได้ นั่นเพราะว่าข้าเป็นเคนเซ เลยรู้แค่เรื่องของดาบเท่านั้น อารอนพูดเช่นนั้น ก่อนจะเอามือออกจากศีรษะของเฟส การได้พบกับเขาทำให้พอรู้ว่าการต่อสู้คืออะไร แต่ว่าหนทางยังอีกยาวไกล เอาเถอะ ถึงจะรู้ว่ากรีดดาบดำเป็นอาวุธที่สุดยอดมาก แต่ไม่พูดกับเจ้าตัวดีกว่า เพราะเดี๋ยวจะว่าได้ใจเกินไป เรียกงั้นเหรอ ไม่ได้เรียกสักหน่อย งั้นเหรอ รู้สึกเหมือนถูกเรียกยังไงอย่างนั้นเลยแหละ อยู่ๆกรีดก็กล่าวออกมาเช่นนั้น ตกใจหมดเลย รู้สึกว่ากรีดจะเซนส์ดีเกินไปหน่อยแล้วนะเนี่ย พอทำอย่างนั้นอารอนก็เก็บดาบดำศักดิ์สิทธิ์เข้าในฝักก่อนจะหันกลับไปทางปราสาท เอาละ ไปเอาเหรียญทองที่อยู่ในปราสาทแล้วกลับหมู่บ้านกันเถอะ ถ้าหากสายไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะแย่เอาไม่ใช่เหรอ ก็จริงครับ ตอนนี้ใหม่น่าจะเดือดปุดๆอยู่เลย ถ้างั้นรีบไปกันเถอะ อารอนกล่าว พวกเฟดวิ่งผ่านถนนใหญ่ที่ไม่มีอะไรแล้ว เฟดได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีผู้คนกลับมาเดินขวักไขว่บนสถานที่ตรงนี้อีกครั้ง พอพวกเฟดเอาเหรียญทองที่อยู่ในคลังของปราสาทเสร็จพวกเขาก็กลับไปยังหมู่บ้าน กะแล้วเชียวว่าไมค์กำลังโกรธอยู่ ดวงตาสีแดงที่ชวนให้หลบสายตาอยู่แล้วยิ่งแดงขึ้นไปอีก จนดูเหมือนว่าตอนนี้ใกล้จะปะทุแล้ว ไหนบอกว่าจะกลับมาเมื่อวาน แล้วกลับมาช้าตั้งหนึ่งวันหมายความว่ายังไงกัน แบบว่า เพราะว่าจัดการลีสลอดได้แล้ว เลยพูดกันว่าน่าจะจัดการ monster ที่อยู่ในเมืองทั้งหมดด้วย ข้าเป็นคนชวนเองละ ต้องขอโทษด้วยนะ รักษาสัญญาไม่ได้เนี่ย พวกนายเป็นเด็กอมมือกันหรือไง ไม่กล่าวเช่นนั้น การที่โดนไมซึ่งดูภายนอกเหมือนเด็กเนี่ย พูดอย่างนั้นมันชวนให้รู้สึกท้อแท้ยังไงไม่รู้ ขนาดอารอนที่มีท่าทางองอาจยังน่าเสียและดูอ่อนแรง เอาเถอะ อารอนในตอนนี้เท่าที่เฟดดูคงทำตามที่ต้องการนั่นแหละ บางทีเขาอาจจะคิดว่าคำพูดของไม้ทำให้หวนนึกถึงความอับอายที่ตัวเองทำมาจนถึงตอนนี้ก็ได้ เฟดรีบบอกให้อารอนที่กำลังสำนึกผิดเอาไม้ตายออกมา อารอนรีบเอาไอ้นั่นออกมาเร็ว โอ้ นั่นสินะ ไม่ รับสิ่งนี้ไปคำขอบคุณที่ช่วยปกป้องหมู่บ้านตอนที่ข้าไม่อยู่ อืม โอ้โอ้ ไม่แสดงความยินดีออกมาในทันที ตอนรับถุงที่ใส่เหรียญทองอันหนักอึ้งด้วยท่าทางลันล้า ห้าสิบ เหรียญทองที่จะให้ตอนแรกเพิ่มไปเป็น หนึ่งร้อย เหรียญทอง เพราะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ทำให้ไมถึงกับลืมความโกรธ เธอปิดปากถุงพร้อมกับร้องโอ้ไปมา เฟยจึงบอกว่าดูท่าจะพอไหวอยู่นะครับ อารอนจึงบอกว่าดีนะเนี่ยที่เห็นแก่เงิน เอาละวันนี้รีบกินรีบนอนกันเถอะ เหนื่อยจริงๆนะเนี่ย เฟดก็บอกว่าผมเองก็เหมือนกันครับ ดูเหมือนคนในหมู่บ้านจะเตรียมอาหารไว้ให้เรียบร้อยแล้วทำให้ภายในบ้านของอารอนมีกลิ่นหอมตลบอบอวนไปหมดท่าทางไม่จะบอกคนในหมู่บ้านว่าเฟดกับอารอนกำลังไปกำจัด monster ทำให้พวกเขาพูดคุยกันว่าจะทำอะไรเพื่ออารอนได้บ้าง เลยทำอาหารไว้คอยต้อนรับการกลับมา จากการกำจัด monster ของพวกเฟสซึ่งพวกคนในหมู่บ้านเองคงกังวลมากเพราะไม่บอกว่าจะกลับมาเมื่อวานแต่รอเท่าไหร่ก็ไม่มาสักทีตอนนี้เองก็มืดแล้วทำให้ชาวบ้านกลับบ้านของตัวเองไปกันหมดเดี๋ยวพอถึงพรุ่งนี้เช้าอารอนคงไปบอกกับคนในหมู่บ้านอีกทีว่าตัวเองรอดกลับมาได้เอาละเข้าไปในบ้านกันเถอะเฟดกล่าวเช่นนั้นพร้อมกับดึงมือของไมที่หน้าบ้านเพราะได้ถุงเหรียญทองให้เข้าไปในบ้านแล้วก็กินอาหารให้เต็มคราบก่อนจะนอนหลับเป็นตายถึงไมจะนอนบนท้องของเฟดแต่เฟดไม่มีแรงเหลือกระจิตกระใจจะปัดทิ้งเลยเช้าแห่งวันลาจากพวกเฟดยืนอยู่หน้ารถม้าที่ซ่อมเสร็จในขณะที่อารอนและชาวบ้านมาส่ง monster ที่มายังหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่มาจากเมืองเฮาเซนผลงานที่เฟดให้ความร่วมมือกับอารอนนั้นใหญ่โตมากทำให้ชาวบ้านขอบคุณหลายต่อหลายครั้งไม่เองในระหว่างที่อารอนไม่อยู่ก็จัดการ monster ไปสามสิบกว่าตัวเพราะเรื่องนั้นทำให้ชาวบ้านกำลังขอบคุณพวกเฟดยกใหญ่ระหว่างนั้นอารอนมีสีหน้าสงบและส่งเสียงเรียกเฟดว่าเฟดเอ๋ยหากจบเรื่องที่ต้องทำที่กาเลียแล้วก็กลับมาที่นี่นะมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยเฟดจึงถามว่าเรื่องสำคัญเหรอครับอารอนก็บอกว่าอืมสำคัญมากถ้าตอนนั้นมาถึงแล้วจะบอกดังนั้นจะต้องมีชีวิตรอดกลับมาให้ได้นะอารอนกล่าวเช่นนั้นแล้วอารอนก็ยื่นมือที่หยาบกร้านใหญ่โตมาทางเฟดก่อนจะบอกว่าไว้พบกันใหม่นะเฟดเฟดก็บอกว่าครับไว้พบกันไหมเฟดบีบมือนั้นกลับไปอย่างแรงต่ออารอนที่พยักหน้าถ้าหากมีชีวิตรอดกลับมาจากกาเลียแล้วค่อยมาพบกับเขาเพราะเพิ่งอยู่กับอารอนแค่สี่วันยังเหลือเรื่องที่อยากคุยด้วยอยู่เพียบเลยไมเองก็มองและพูดกับพวกเฟดที่ไม่รู้จักจับมือกันเสร็จเมื่อไหร่ว่าเฟดได้เวลาไปกันแล้วเฟดจึงบอกว่าอืมเข้าใจแล้วถ้างั้นอารอนทุกคนขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือนะครับว่าแล้วเฟดก็กระโดดขึ้นรถม้าและยื่นหน้าออกมาจากทางหน้าต่างก่อนจะโบกมือลาพวกเขาที่อยู่ห่างออกไปด้วยความเศร้านิดๆที่ต้องแยกจากกันพวกอารอนตั้งใจจะฟื้นฟูเมืองเฮาเซนที่ถูกปลดปล่อยจาก monster มันจะต้องกลับมาเป็นเมืองที่คึกคักอย่างแน่นอนเฟดที่ไม่ได้คิดเรื่องหลังจากไปกาเลียแล้วเลยแม้แต่นิดเดียวได้แต่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยปลายทางนั้นอยู่เงียบๆแล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบสอง ของเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย